สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านยัมมี่แฮปปี้ฝนตกอย่างหนัก วัตถุดิบที่มีก็พอจะทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศได้จานใหญ่ๆ ส่วนประกอบหลักๆตามนี้เลยค่ะ เส้นสปาเกตตี้หนึ่งร้อยกรัม หมูบดหยาบหนึ่งร้อยกรัม เนยเค็มสองช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศสี่ช้อนโต๊ะ หอมใหญ่ครึ่งลูกประมาณห้าสิบกรัม น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา มะเขือเทศสองลูกเราเลือกใช้ลูกหนึ่งสุกทั่วดีกับอีกลูกหนึ่งยังอมเขียวอยู่ เพื่อให้ได้ทั้งความหวานและเปรี้ยวจากมะเขือเทศค่ะ ออริกาโนใช้เล็กน้อยตามชอบ น้ำมันสำหรับใส่ตอนต้มเส้นกับคลุกเส้นที่ต้มแล้ว เราใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ รายละเอียดส่วนผสมมีไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ขั้นแรกเราต้มเส้นไว้ก่อน ต้มน้ำหนึ่งลิตร เกลือครึ่งช้อนชา น้ำมันรำข้าวครึ่งช้อนโต๊ะ ปริมาณเส้นที่ใช้ถ้าไม่ชั่งเราก็จะกะด้วยกำแบบนี้ค่ะอันนี้เราชั่งมาหนึ่งร้อยกรัมก่อนต้ม น้ำเดือดนำเส้นลงต้มเลยค่ะ ยี่ห้อที่ใช้วันนี้ต้มแปดนาทีจะได้เส้นที่ยังกรึบๆข้างในไม่สุกเกินไปค่ะ รอให้เส้นดูดน้ำและยุบตัวลงไปทั้งหมดแบบนี้แล้วเริ่มจับเวลาค่ะ ส่วนยี่ห้ออื่นใช้เวลาเท่าไหร่ดูข้างซองได้เลย ระหว่างต้มเราก็คนบ้างกันเส้นติด ครบเวลาตักเส้นขึ้นแช่ในน้ำเย็นค่ะ ใครชอบสุกกว่านี้จะไว้นานกว่านี้ก็ได้ หรือจะชิมดูก็ได้นะน้ำต้มเส้นเก็บไว้ใช้ก่อนยังไม่ทิ้ง เมื่อเส้นเย็นตัวดีแล้วก็ตักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ เราใช้น้ำมันรำข้าวหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้ทั่วเส้นจะได้ไม่ติดกัน พักเส้นไว้ก่อนไปทำน้ำซอสกันค่ะ หั่นหอมใหญ่หั่นมะเขือเทศ หั่นเสร็จแล้วไปทำน้ำซอสกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ เนยเค็มสองช้อนโต๊ะ ช่วงนี้ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนปรับตามเหมาะสม ผัดให้เนยละลาย หอมใหญ่ครึ่งลูกห้าสิบกรัม ผัดให้หอมสุกใสยังไม่ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะเราจะเผื่อผัดต่ออีก ให้ได้ประมาณนี้ค่ะ หมูบดหยาบหนึ่งร้อยกรัม หมูบดหรือหมูสับที่อร่อยเราก็ต้องทำเองนะ จะได้เลือกได้ล้างให้มั่นใจว่าสะอาดก่อน ผัดให้หมูกระจายตัวและสุกดีเลย แบบนี้ใช้ได้แล้ว มะเขือเทศที่หั่นไว้สองลูก ผัดให้มะเขือเทศสุก ซอสมะเขือเทศ สี่ช้อนโต๊ะ ใช้ยี่ห้อไหนก็เลือกได้ตามชอบเลย ผัดให้เข้ากัน เติมน้ำต้มเส้น ห้า ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้น้ำเปล่าก็ได้ เราชอบที่น้ำต้มเส้นเขามีรสชาติอยู่บ้างแล้ว ผัดให้เดือดสักพัก ชิมรสดูได้ค่ะ ปรุงค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา เกลือ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงปรุงรส ครึ่งช้อนชา ผัดให้เข้ากัน สุดท้ายใส่ออริกาโนเล็กน้อยหรือตามชอบค่ะ ผัดต่อรอให้ซอสเดือดอีกรอบ ตอนนี้ซอสมีกลิ่นหอมออริกาโนลอยขึ้นมาดีมากเลย ขอชิมอีกรอบนะ อืม ใช้ได้แล้วอร่อยเลย ซอสมีความข้นนัวมีรสหวานๆเปรี้ยวๆจากมะเขือเทศลงตัวมากๆ เมื่อทุกอย่างสุกร้อนทั่วดีแล้วก็ปิดไฟใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อได้ที่แล้วใครจะนำเส้นลงมาผัดในนี้เลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ขอจัดลงจานก่อน นำเส้นลงจานเลย ตามด้วยซอสสปาเกตตี้ของเราค่ะ โรยออริกาโนเล็กน้อย ไปชิมกันค่ะ อืม อร่อยค่ะ ซอสมีความหวานอมเปรี้ยวนิดๆจากมะเขือเทศสดๆ ลงตัวมากๆ สปาเกตตี้ผัดซอสมะเขือเทศของยัมมี่แฮปปี้ในวันฝนตกหนักๆ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยัมมี่แฮปปี้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ